สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำให้พระเดินไปในทางที่ถูกนะครับ <laughs> จะให้พระเดินเข้าไอภูเขานี่นะครับ จากตรงนี้ปึ๊บมาตรงนี้ แล้วก็จะให้มัน spawn มาเรื่อยๆด้วย อย่างแรกเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า waypoint ครับ waypoint คือตรงที่เราอยากให้มันเดิน ตรงนี้เราตั้งชื่อว่า waypoint เป็นโฟลเดอร์เนาะสมมติในนี้ผมจะตั้งชื่อว่า 1 1 อ่ะ อันนี้ก็คืออันที่ 1 เริ่มปุ๊บ มันก็จะเดินมาอันที่ 1 เสร็จแล้วสมมุติเราทำอีกอันหนึ่งเป็นที่2แล้วกัน2แล้วมันเราเอามาวางไว้ตรงนี้ ก็คือมันจะเดินไปที่อันที่ 1 ก่อนปึ๊บพอมันไปถึงอันที่ 1 เสร็จมันก็จะเดินไปอันที่ 2 พออันที่ 2 มันถึงปุ๊บ แล้วมันก็จะค่อยเดินไปอันที่ 3 ก็คือจุดจบของเราเนาะทีนี้เดี๋ยวเราทำให้มัน spawn ก่อนเนาะเราใส่มันเข้า replicate storage แล้วก็จะใส่สคริปต์ครับ ก็จะใส่ y แล้วกัน wait 2อ่ะ อันนี้คือจะให้มัน spawn ทุกๆ 2 วิเนาะ มันก็จะทำ loop นี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะให้ปุ๊บ อ่ะ แล้วก็โคลนก็คือมันจะสร้าง dark monk มาอีกตัวหนึ่ง ที่เราได้ monk มาปุ๊บ monk parent เท่ากับ game workspace ปุ๊บ อ่ะ ลองกดเล่นดูมันจะเริ่ม spawn มาละ นี่ อ่ะนี่ monk <laughs> แล้วมันก็จะ spawn มาเรื่อยๆ แล้วแต่ละตัวมันก็จะต้องเดินแต่เราไม่ได้เขียนโค้ดให้มันเดินเนาะ อ่ะ ทีเราจะมาเขียนโค้ดกัน เริ่มจากใส่สคริปต์นะครับ local humanoid แล้วจะต้องใช้ humanoid ในการเดินนะ humanoid มันจะมีฟังก์ชันที่เอาไว้ให้มันเดินของมันอยู่แล้ว ก็ script parent humanoid แล้วก็จะให้ humanoid move to move to นะ move เฉยๆ มันจะต้องตั้ง velocity อะไรไม่รู้ของมัน อ่ะ เสร็จแล้วเราจะทำแบบนี้ game workspace waypoint อ่ะ สมมติเราไอจริงๆเนี่ยหนึ่งมันไม่ควรตั้งชื่อนะ แต่ว่าเราทำเป็น waypoint มันตั้งได้ แต่ที่ผมตั้งไว้ให้หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เป็น loop เนาะ เพราะฉะนั้นนี้เราจะใส่ตัวอะไรก็ได้อะอ่ะ ใส่ m1 แล้วกัน ทีมันก็จะเดินไม่ได้หรอกปึ๊บ เอ๊ะทำไมอะ unable to อ๋ออย่าลืมใส่ position ด้วย เวลาเดินมันต้องเดินไปหา position อ่ะ ปึ๊บ แล้วมันไม่เดินว่ะโอ้นี่ <laughs> เดินแล้ว แล้วทำไมบางตัวมันไม่เดินอ่ะเอา hip height แน่เลย Hip height คือว่าตัวมันจะติดพื้นไหม ถ้าเรา hip height น้อยๆ ตัวมันก็จะติดพื้น ถ้าเรา hip height เยอะเกินมันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> Hip height เท่าไหร่ดีวะ8ทำไมอันนี้ ได้
แต่ว่าพระบรรลุนิพพานแล้วเดินลอยได้
สี พระบรรลุละพระบรรลุละพระตรัสรู้ละนี่เราขี่พระไปเรื่อยๆอ่ะทีนี้เราทำเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะต้องทำเป็นหลายๆอันงั้นเราจะใช้ for loop เราจะไม่ค่อยๆทำไปเนาะเพราะว่ามันคือ very boring way เราจะใช้ for I in pair เนาะ อันนี้เราตั้งชื่อว่า path แล้วกัน in pair game workspace waypoint ก็คือมันจะเอาทุกอย่างใน waypoint เนี่ย สมมุติมันมี waypoint 3 อัน มี 1 2 3 มันก็จะทำ loop นี้ 3 รอบ สมมุติผมใส่เพิ่มเนี่ย มันก็จะทำ loop นี้เพิ่มไปเป็นทำ5รอบ เวลาเราใช้ for i in pair เนี่ย มันจะเข้าไปหาตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันคำนวณยังไงของมัน แต่มันมีสูตรของมันอยู่ว่ามันจะเอาตัวไหน สมมุติมันทำปุ๊บ มันสร้างอันนี้ พอมัน loop ปุ๊บ มันก็ loop 3รอบใช่ไหม ครั้งที่1ไอ้ path เนี่ยที่เราได้จะเป็น path อันนี้ loop ครั้งที่1ได้ path อันนี้ loop ครั้งที่2 path ก็จะเป็นอันนี้ loop ครั้งที่3 path ก็จะเป็นอันนี้ แต่ที่เราไม่ใช้ path คืออะไร เราต้องการให้มันไอ้นี่เนาะ ให้มันเรียง 1 2 3 ถ้าเราใช้ path อันนี้มันจะมั่ว เราจะให้ humanoid move to เราจะไม่ใช้ path position เราจะใช้ game workspace waypoint แล้วก็ find first child ถ้าเราไม่ find first child มันจะใส่ไอตัวเลขแบบนี้เข้าไปไม่ได้นะ อันนี้เราต้อง find first child เป็น i ปุ๊บ มันก็จะไปอันที่หนึ่งแพอ๋อต้องให้มันเป็น table นะ เราต้องให้มัน get children get children ปุ๊บมันจะ work แล้วมั้ง ฮะอ้าว ไปอันนั้นก่อนล่ะ อ๋อ แล้วต้องใส่ wait ก่อน ให้มันไปอันแรกก่อนเมียนอันนี้มันไม่รอเลย มันไปอันแรกยังไม่เสร็จ มันก็ไปอันที่สองต่อ แล้วอันที่สองยังไม่เสร็จด้วยซ้ำไปอันที่สามต่อเลย ใส่ humanoid dot move to finish แล้วก็ wait ก็คือมันจะรอจนกว่า move to มันจะจบเนาะปึ๊บ อ่ะ มันไปอันที่หนึ่งก่อนปึ๊บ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  นี่เลี้ยวซ้าย นี่ แล้วพระก็จะขึ้นไปไม่ได้เพราะมันสูงเกิน โอเคครับ ต่อมาเราจะมาทำแอนิเมชันกันเนาะ เอา Dark Monk ใส่เข้ามาใน Workspace ก่อน ปึ๊บปึ๊บตาแอนิเมชันอ่ะ อันนี้เรามีแอนิเมชันทำไว้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ได้ละ อันนี้ผมมีแอนิเมชันทำเสร็จแล้วไว้อยู่เนาะทีนี้เราก็จะทำ import เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ทำเอง หรือว่าจะไปหาโหลดจากไหนก็ได้เนาะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ รอมันแป๊บหนึ่งฮะ เราตั้งชื่อมันว่า monk walk ไม่เป็นไร เออปึ๊บ ปึ๊บมาที่พอเราได้ monk walk มาแล้วเนาะเราจะใส่ในนี้ ใส่เป็นแอนิเมชันเข้าไป ปึ๊บใส่ animation ID เข้าไป แล้วก็ยัดมันกลับเข้า lib storage งั้นเดี๋ยวเราลองใส่เป็นสคริปต์แยกไปก่อน ใส่เป็นสคริปต์แยกปึ๊บปึ๊บ local monk เท่ากับ script parent น่าจะ work แล้วมั้ง โอเค ลองดูอันนี้ ทำละ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราทำแอนิเมชันได้แล้วเนาะ เมื่อกี้ที่มันไม่ได้เพราะว่าเรามี animator 2อันเนาะ เรามี animator อยู่ใน Animation Controller อันหนึง แล้วก็อยู่ใน Humanoid ตัวหนึ่ง มันเลยไม่รู้ว่ามันควรจะใช้อันไหนดี แล้วมันเลยไม่ทำเลย ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Animator ใน Humanoid จบ โอเค ทีนี้มันทำงานแล้วเนาะ แต่มันเดินเร็วไปหน่อย เดี๋ยวเราใส่อันนี้มันช้าๆไปนะ สัก5วิค่อย spawn แล้วกัน Walk speed เป็นสัก8โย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  อันนี้ <laughs> อ้าวแล้วทำไมหยุด เดินช้าเกิน ถ้ามันเดินช้าเกินเนี่ย สมมุติเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นว่ามันเหมือนมันจะข้ามอันนี้ไปเลยเนาะ ที่มันข้ามอันนี้เนี่ย เพราะว่า Roblox มันจะมี limit 8วิครับ ถ้าเราเดินมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วสมมติเราเดินมาตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 มันครบ8วิแล้ว มันก็จะข้ามไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะแก้โดยการ ปึ๊บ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 โอเครอมันแป๊บหนึ่งอันนี้มาละ ข้าม โอเคเราต้องเพิ่มบล็อกไปเยอะกว่านี้ เดิน อ่ะเดินครบอันหนึ่งไปต่อ ปึ๊บ อ่ะเดินครบอันหนึ่งไปต่อ อ่ะโอเค ทีเราแค่เหลือให้พระตัวไหนไปถึงจุดจบปุ๊บแล้วเราก็จะ destroy มันเมียนเดี๋ยวมันเยอะเกิน ปึ๊บปึ๊บพอครบ loop ก็คือมันไปถึงจุดจบแล้ว ซึ่งมันไปถึงจุดจบไม่ได้เนาะเพราะว่าจุดจบมันอยู่ข้างบนแล้วมันกระโดดไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเดินติดอยู่อย่างนี้ไป 8 วิอ่ะพอ 8 วิจบปุ๊บ เราก็จะให้มันscript parent destroy เราให้พระมันวิ่งเร็วหน่อย 32 เออ <laughs> อ่ะโอเค พอถึงจุดจบแล้วมันก็ควรจะหยุด เดี๋ยวเราต้องรอ8วิก่อนเดี๋ยวมันก็จะหายไปของมันเอง ได้ไหม นี่เรียบร้อย นี่ก็จะเห็นว่าจุดจบมันไม่มีตัวค้างอยู่ตรงนั้นมากกว่า 2 ตัว โอเค งั้นวิดีโอนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ วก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 ใช่
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ติดตามคอนเทนต์ของน้องจิณณ์นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Follow ด้วยนะครับ